มาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ พาลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นั่นก็คือหอมหัวใหญ่ เห็นบอกว่าผลผลิตงามแล้วก็สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี จนตอนนี้พาณิชย์เชียงใหม่เตรียมพร้อมรองรับผลผลิตหอมหัวใหญ่ค่ะ งัดมาตรการนำผู้ซื้อราคานำตลาด พยุงราคาให้สูงขึ้น ขณะที่สหกรณ์ผู้ปลูกหอมหัวใหญ่ฝางคาดว่าปีนี้จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก เพราะสภาพอากาศเอื้ออำนวย และเกษตรกรเองตอนนี้ก็มีการเสนอประกันราคา แล้วก็สกัดการนำเข้าหอมใหญ่จากเพื่อนบ้านด้วยนะคะ จากสถานการณ์การเพาะปลูกของเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือ ในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน เกษตรกรก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยเฉพาะพืชหัวอย่างหอมหัวใหญ่ ที่พาณิชย์จังหวัดได้เตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ล่าสุดลงพื้นที่ไปเพื่อติดตามสถานการณ์ของหอมหัวใหญ่ที่จะออกสู่ตลาดนะคะ โดยฝากฝั่งของคุณพัชราพรแก่นเจริญ ผู้จัดการสหกรณ์ผู้ปลูกหอมหัวใหญ่ฝางจำกัดตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมรับฝากผลผลิต ในปีนี้ก็ประเมินกันแบบนี้ค่ะว่าจะมีผลผลิตหอมหัวใหญ่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพอากาศหนาวนาน เกษตรกรจะได้ผลผลิตที่ดี ในส่วนสหกรณ์เองก็มีความพร้อมในการรับฝากตั้งแต่โรงคัดห้องเย็นจะรับฝากผลผลิตหอมหัวใหญ่ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสองแสนกิโลกรัม หรือว่ามากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัน ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ องศา เกษตรกรที่เข้าร่วมกลุ่มสหกรณ์ก็จะคิดหักค่าไฟตามต้นทุนความเป็นจริงนะคะ โดยในส่วนของคุณกนกรัฐยุติรัตน์ในฐานะพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ก็เปิดเผยถึงมาตรการบริหารจัดการสินค้าเกษตรพืชหัว โดยพาณิชย์จังหวัดเองก็ได้แก้ไขปัญหาในด้านของการจัดการตลาดมาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยมาตรการที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ก็คือการนำผู้ซื้อค่ะเข้าไปรับซื้อในราคานำตลาดเพื่อพยุงราคาให้สูงขึ้น แล้วก็รณรงค์การบริโภคไปยังตลาดปลายทาง ออกไปยังตลาดต่างๆทั่วประเทศ ส่วนสินค้านำเข้าจากจีนตามกฎหมาย การขนย้ายสินค้านำเข้าก็มีมาตรการตรวจสอบ แล้วก็จะขอความร่วมมือจากหน่วยงานความมั่นคง ทหารตำรวจด้วย ให้เข้ามาช่วยคุมเข้มตรวจสอบสินค้าที่ลักลอบนำเข้ามาค่ะ
พาณิชย์จังหวัดยังลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมผู้ประกอบการนะครับภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี สู่ตลาดการค้าเสรี โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจัดขึ้นครับเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะครับติดตามความคืบหน้าผู้ประกอบการเรื่องของความตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ และการค้าระหว่างประเทศซึ่งที่ผ่านมาโครงการดังกล่าวได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับกระทรวงพาณิชย์ได้นำผู้ประกอบการบริษัท Leaf Creation จำกัด เดินทางไปจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้าในตลาดต่างประเทศ แล้วก็พัฒนาให้เป็นผู้ส่งออกที่สามารถใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรม ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตสินค้า บี ซี จี กระเป๋าจากใบไม้ ดำเนินธุรกิจสีเขียว และนำใบตองตึงที่มีอยู่ในพื้นที่มาใช้นวัตกรรมโดยเคลือบยางพารา ผลิตเป็นแผ่นหนังทดแทนหนังสัตว์ แล้วก็ยังใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ส่งออกไปประเทศต่างๆนะครับ ทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และก็นิวซีแลนด์ กระทรวงพาณิชย์จะพัฒนาผู้ประกอบการ บี ซี จี ให้เป็นผู้ส่งออก โดยใช้ Mister Leaf Model ผลิตสินค้าที่คำนึงเรื่องของรักสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค เรื่องความคุ้มค่าและการพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะครับ พร้อมกันนี้กระทรวงพาณิชย์ยังมุ่งช่วยผู้ประกอบการเรื่องของการขยายช่องทางตลาดเพิ่มเติม ผลักดันการใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ที่ไทยจัดทำไว้ สิบห้า ฉบับกับ สิบเก้า ประเทศ แล้วก็เตรียมความพร้อมผู้ประกอบการการใช้ เอฟ ที เอ ฉบับใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อนำสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดใหม่ๆด้วย อย่างที่สหภาพยุโรป สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เกาหลีใต้ รวมไปถึงแคนาดานะครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศงานวันเด็กกันต่อนะคะ รายงานกันตั้งแต่ช่วง